สวัสดีครับ ผมเพน ที เค พี ฟิชชิ่ง นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ข้างหลังของผมตอนนี้คือเกาะลอยนะครับ ถัดไปอีกนิดนึงก็คือเกาะสีชังนะฮะ ผมมาทำอะไรที่นี่ ผมมาเที่ยวปุบปับทัวร์ครับ แล้ววันนี้เราจะมารีวิวคันตกหมึกรุ่น
CORAZON
CORAZON นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมได้เลยครับ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีครับ EP ที่ 84 ยินดีต้อนรับครับตกปลากับ TKP ครับ วันนี้เป็นคลิปนำเสนอนะครับ คันตกหมึกนะครับของค่ายหมาป่านะครับ แต่ว่าใช้แบรนด์ว่าอีกะนะครับคันนี้เนี่ยน่าสนใจนะครับกับราคา 1,000 ต้นๆนะครับ ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ แล้วก็การดีไซน์แล้วก็ไกด์ที่ให้มานะครับ receipt ที่ให้มาเนี่ยผมถือว่าคันแพงๆเนี่ยอายเลยนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยครับอีกะ CORAZON นะครับ เป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น CORAZON นะครับอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมถอดปลายก่อนนะครับ อันนี้นะครับรุ่นนี้น่าสนใจยังไงนะครับอ่ะมาดูเลยตั้งแต่ไกด์นะครับ ไกด์ที่ให้นะครับเป็นไกด์ลูกโป่งนะครับ คือศัพท์ช่างก็จะเรียกไกด์ลูกโป่งนะครับ หรือว่าเป็นไกด์สำหรับงานเบาๆนะครับ ไม่หนักมากก็จะเป็นพวกเหมาะกับพวกงาน UL นะครับตกปลาน้ำไหลนะครับ พวกปลากระสูบเล็กๆนะครับ พวก stream นะครับ พวกนี้นะครับก็จะนิยมใช้ไกด์กันแบบนี้นะครับ ส่วนทำไมเขาถึงเอาไกด์มาวางในตัวนี้ผมมองว่าจริงๆแล้วอะถ้าให้ผมเลือกนะ ระหว่างไกด์ตัวนี้กับ K ไกด์อะ KR ไกด์เนี่ยผมเลือก KR ไกด์ดีกว่านะครับ ความแข็งแรงมันน่าจะมีมากกว่าในกรณีที่ว่าเราอาจจะโดนผิดคิวนะครับ แต่จริงๆแล้วการใช้งานจริงเนี่ย พวกนี้ปลาผิดคิว 2-3 โลเนี่ยอยู่แน่นอนนะครับ อยู่ที่เราเล่นนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ทำให้ วางไกด์ตัวนี้มาน่าจะเป็นเรื่องของน้ำหนักคันด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ ดีไซน์นะครับมีดีไซน์แต่ว่าน้ำหนักคันก็แลกกันมาหน่อยหนึ่งตัวนี้ผมชั่งดูแล้วหนัก141กรัมนะครับ หรือว่าประมาณขีดครึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันมีหลายอย่าง มันทำให้ลบข้อด้อยตรงนั้นได้นะครับ อย่างเช่นว่า เขาวาง balance ช่วงด้ามมาดี ผมลองจับกับรอกแล้วนะครับ เบาใส่กับรอกเบอร์ 2005 เนี่ย เบามากนะครับ คือถือแล้วไม่หนักนะครับกลับกลายเป็นว่า พอมา balance กับรอกแล้วทุกอย่างมันลงตัวนะครับผมส่วน ไกด์เนี่ยชุดไกด์เลยเนี่ยให้มาเป็นทรงลูกโป่งนะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดนะครับ 2 4 6 8 10 10 ตัวนะครับ รวม tip top นะครับ เป็นลักษณะไมโครนะครับ เป็น guide micro แล้วก็ข้อต่อเนี่ยเป็นลักษณะดีไซน์ต่อแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ข้อต่อสไตล์ญี่ปุ่นตัวนี้นะครับบางเพื่อนนักตกปลาบางคนยังไม่ทราบ แต่ว่าผมเคยบอกมาหลายคลิปแล้วว่าตัวเนี้ย ทำไมมันถึงไม่สนิท เพราะว่าเขาเผื่อการสึกหรอของคันนะครับ เวลาเราถอดเข้าถอดออกบ่อยๆเนี่ย มันก็จะสึกหรอมันก็จะล่นลงมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า ไม่ถึงกับสุดนี้หรอกครับ จะล่นลงมาเต็มที่ก็มิล2มิลแค่นั้นเอง แต่ใช้เวลานานครับกว่าจะสึกหรอขนาดนั้นนะครับ action ของคันเนี่ยผมลองจับดูแล้วเนี่ยคันดีดดีนะครับ ดีดดีแล้วก็เก็บตัวไวนะครับ ตัว blank เนี่ยเป็น spiral นะครับ เป็นลักษณะ blank ที่ม้วนเป็น spiral เป็นเกลียวๆนะครับ ยังไม่ใช่ X-Cross แต่ว่า แค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับงานตกหมึกนะครับ หรือว่างานเบาๆนะครับผม ดีไซน์สวยครับทำมา2สี แต่อีกสีผมไม่ชอบ ผมว่ามันออกเขียวๆว่าผมเลยไม่สั่งมาผมดูแล้วไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมชอบสีดำอย่างนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ชุดด้าม ให้ resist เบอร์ 16 นะครับแล้วก็ด้ามจับเป็น EVA นะครับ ถนัดมือสวยงามนะครับ แล้วก็ ตัว foregrip ล่างเนี่ยดีไซน์ใส่ปลอก Kevlar มาสวยเลยมีแหวนแต่งด้วยเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือว่า คันแพงๆเนี่ยอายเลยเนี่ยครับถอดออกมาแล้วเนี่ยครับเก็บงานดีนะครับ ตัวเนี้ย มี Kevlar รองรับมีแหวนนะครับ แล้วก็ตัวปลอกเนี่ยก็จะเป็นแหวนแต่งอีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่ง ผมว่า ดีไซน์สวยแล้วก็ที่สำคัญเลยอ่ะชุดด้ามท่อนล่างเนี่ยเป็นคาร์บอนทรงเดียวกับ คัน Shimano เลยนะครับ ทรงเดียวกันกับ Zodiac เลย หรือไม่ก็จะเป็นของ Jackson นะครับ Jackall พวก Ultima พวกอะไรอย่างนี้เลยคันระดับราคา 20,000 กว่าบาทเลยนะครับ ตัวชุดด้ามตัวนี้นะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ให้ตูดคันมาแล้วก็มีโลโก้เนี่ยการเก็บงานทุกขั้นตอนเนี่ย กับคันราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่า มันดีมันเกินราคานะครับแล้วก็ ตัวท่อนล่างเนี่ย จะเคลือบเป็นยางกันลื่นมาที่เขาซีลมาเนี่ยจะเป็นยางกันลื่นแล้วก็สกรีนอีกา แล้วก็รุ่นนะครับตัวนี้เผื่อบางคนจับ2มือตีนะครับไม่ถนัดตีมือเดียวนะครับผมแล้วก็ ใช้งานอะไรบ้างมาดูที่เวทนะครับ คันนี้ยาว8ฟุต6นะครับ 8.6 ฟุตนะครับ เวทของปลาหมึกที่เหมาะสมเนี่ย ระบุมาเนี่ยคือ 2.0 ถึง 3.5 แต่ผมมองว่า จริงๆใช้ได้ตั้งแต่ 1.8 นะครับ 1.8 เนี่ยใช้ได้นะครับแล้วก็รองรับสาย PE line นะเขาบอกมาเลยนะ 0.4 ถึง P1 0.4 ถึง 1.0 นะครับ ส่วนเวทเหยื่อในกรณีที่ว่าเพื่อนนักตกปลา ใช้เหยื่อกับเหยื่ออื่นนะครับให้มองตรงนี้นะครับก็คือว่า เหยื่อปลอมที่ท่านใช้ได้นะครับก็คือ3 ถึง 15 กรัม เป็นเหยื่อขนาดที่ได้ผลดีสำหรับคันนี้นะครับไม่ถ้าใหญ่กว่านี้ได้ไหมมันได้ครับแต่ว่ามันจะเป็นภาระคันหรือว่าอาจจะอุบัติเหตุทำให้คันหักได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนนักตกปลาไปตีเหยื่อปลอม พวกกระดี่ไก่ชน กระดี่อะไรต่างๆที่น้ำหนัก8กรัมเนี่ยเล่นได้นะครับพวกกระพงวัง หรือไม่ก็เหยื่อที่เป็นกาแลนตัวใหญ่นะครับบางทีเนี่ยเราไปเล่นกระพงวังเนี่ย เรา ต้องการให้มันไกลแต่ว่าคัน UL ส่วนใหญ่ก็จะมีเต็มที่ก็คือ7ฟุตนะครับ7ฟุตแต่ว่าเราต้องการเอาเนี้ยไปตีกระพงวังได้นะครับในกรณีที่ปลาไซส์โล2โล3โลเนี่ยผมเชื่อว่าเอาอยู่นะแต่ ทุกครั้งที่กลับมา จากเล่นน้ำเค็มน้ำก่อยก็ล้างสไลด์นะครับใช้สไลด์ล้างนะครับ เพราะว่าไกด์เนี่ยไม่ใช่ฟูจินะครับก็มีโอกาสที่จะเป็นสนิมได้ถ้าเราไม่ล้างนะครับ อันนี้คือ weight ที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ ดีไซน์ option มาก็จะมีตัวแขวนเหยื่อนะครับตัวนี้เป็นลวดแขวนเหยื่อนะครับ ซึ่งวางตำแหน่งมาโอเคนะครับเพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยยี่ห้อดังๆบางยี่ห้อเนี่ย เขาจะวางไว้ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้พวกคันสวายพวกอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยมีแล้วเวลาเราจับเนี่ย ตัวลวดเนี่ยมันเกี่ยวนิ้ว มันจะเจ็บตรงมือนะครับเมื่อก่อนผมตกปลาสวายแข่งเนี่ยมันจะมีพวก ของ ลูมิดของอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ปัจจุบันเนี่ยเขาน่าจะตัดออกไปบ้างแล้วนะครับก็คือว่ามันเอาไว้เกี่ยวเหยื่อเนี่ยแต่มันเป็นภาระเวลาเราแข่งนะครับ สวยครับคันนี้แล้วที่สำคัญเนี่ยคันสวยดีไซน์สวยอย่างเดียวไม่พอนะครับ option ดีด้วยแล้วก็ให้ถุงมาเนี่ย เป็นนวมเลยเนี่ยเป็นถุงนวมอย่างดีนะครับ เนี่ย สกรีน862นะครับแล้วก็เป็นนวมเป็นผ้านวมนะไม่ใช่ผ้าแบบ ธรรมดานะเนี่ยกันกระแทกดีมากนะครับแล้วก็สกรีนมา คือให้ option มาล้นมากนะครับล้นจน ผมมองว่ามันเกินราคาด้วยซ้ำไปนะครับ ส่วนเรื่องการเคลือบน้ำยาที่ผมดูนะ เรียบร้อยดีนะครับเรียบร้อยดีแต่อาจจะว่าไม่เนียบ 100% แต่ ถ้าคะแนนเต็ม10ผมให้8นะครับหมายถึงว่าน้ำยาเคลือบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ มันเป็นจุดที่เรามองข้ามกันได้นะครับพวกนี้เพราะว่าการใช้งานจริงเนี่ย ไปดูจากการใช้งานจริงดีกว่านะครับใช้ตกปลาอะไรได้บ้างนะครับก็อย่างที่ผมบอกคือว่าปลาหมึก แน่นอนมันเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นนะครับแล้วก็ งานชายฝั่งตีเหยื่อจิกนะครับพวก micro jig ชายฝั่งตามสะพานปลาเล่นได้นะครับแล้วก็ พวกงานสปิว ปลานิลปลาเก็ตต่างๆตามบ่อนะครับคือ มันเป็นคันเดียวที่ ครอบคลุมหน่อยนึงจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีคันสปิวที่แบบตรงทางแต่ว่าผมมองว่า คัน พวกสปิวตรงทางเนี่ยมันต้องเป็นคนที่เขา เฉพาะของเขาจริงๆแต่อันนี้มันคือใช้งานร่วมกันได้แต่ถ้าเอาคันสปิวไปตกปลาหมึกได้ไหมตกได้ครับแต่ว่าคันสปิวมันจะหนัก มันจะไม่เหมือนกับคันพวกนี้นะครับแล้วก็ sense คันเนี่ยพวกนี้จะมี sense มากกว่านะครับเพราะว่าเกิดมาเพื่อเหยื่อปลอมนะครับส่วนคันสปิวเนี่ยมันอาจจะทึบๆ sense จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ได้งานสำหรับตกปลาปลานิลปลาเก็ตยี่สงยี่สกอะไรผิดคิวตัวใหญ่ๆนะเขาก็เล่นได้อยู่นะครับอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเล่นได้นะครับสวายผิดคิวเนี่ยผมว่าอยู่นะครับในกรณีที่เอาไปตกกระปิว ตีกระสูบ แม่น้ำกระสูบเขื่อนเนี่ยได้เพราะว่าลูกค้าผมเคยซื้อไปใช้ที่เมืองกาญนะครับคืออยู่เมืองกาญเลยแต่ซื้อคันตกหมึกไปใช้ ชอบมากเขาบอกเบานะครับเบามากนะครับคือ แล้วมันได้ความยาวนะครับผม พวกนี้นะครับ สวยครับ เห็นครั้งแรกชอบเลยนะครับชอบดีไซน์เลยแล้วก็ จะมีออกมาอีกตัวหนึ่งแต่จะเป็นตัวท็อปกว่านี้ คือเป็นของหมาป่าแต่สินค้ายังไม่มานะครับก็ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกันเดี๋ยวผมให้ดูจากรูปเดี๋ยวรูปจะขึ้นตรงข้างๆนะครับหน้าตาจะคล้ายๆกันแต่ ดีไซน์สีสันก็จะสะดุดตาขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนนักตกปลาที่ชอบ เรียบๆนะครับแบบนี้นะครับ เล่นได้ผมก็ชอบแนวนี้คันน่ะจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกก็คือไม่ได้ชอบฉูดฉาดอะไรมากนะครับ คือ เนี่ย เก็บมาแล้วนะครับปลายจะยาวกว่านะครับ ปลายจะยาวกว่าบางคนเอ๊ะเก็บมาแล้วทำไมปลายไม่เสมอ คืออย่างเงี้ยดีกว่าเพราะว่าเราจะเอาท่อนล่างเป็นตัวโปรเทคปลายนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเสมอกันนะบางทีเพื่อนนักตกปลาเนี่ย ปลายหักนะครับแล้วก็ค่ายเนี้ย เวลาสมมุติว่าถ้าปลายหักอะไรเนี่ยเขามีขายนะครับมีขายแน่นอนนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มันคุ้มนะครับกับราคา 1,000 ต้นๆนะครับแล้วก็ช่องที่ใส่เนี่ยมี2ช่องด้วยนะครับมีช่องใส่ ท่อนโคนนะครับช่องหนึ่งแล้วก็ ท่อนใส่ท่อนช่องใส่ท่อนปลายช่องหนึ่งการมี2ท่อนเนี่ยมันทำให้ไกด์ไม่ตีกันนะครับเวลาเราพกพาเนี่ยครับแล้วก็ใส่ท้ายรถใส่ เดินทางเวลาเดินทางเนี่ยครับเนี่ย เป็นถุงน่วมอย่างดีนะครับแนะนำน่าใช้นะครับตัวนี้น่าใช้นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง ที่ได้ไปเทสมาอันนี้มาบอกเล่าให้ฟังคือ มีโอกาสตกปลาน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามีวันนั้นอะ ไปตกปลาที่ ลาดหลุมแก้วนะครับไปเล่นปลาช่อนนะครับก็คือ เจ้า เลซิม่าตัวนี้นะครับที่เคยนำเสนอไปแล้วนะครับ ไปลองเซนส์มา บอกเลยครับว่าจากความรู้สึกเลยนะ เซนส์ดีเซนส์ดีมากคันเบาไม่ถึงขีดแต่ว่าเซนส์ดีนะครับ ตีกระดี่ตีปลายางปลากัดเนี่ยรู้สึกนะครับ ผมโดนปลากัดไปแล้วก็โดนปีสัตว์ประหลาดไปตัวหนึ่งน่าจะเป็นปลากดคังนะเพราะว่าที่บ่อเขาจะมีปลากดคังอยู่คือ กดอย่างเดียวแล้วก็ power lift ดีนะครับคือลากออก แต่คันมี power lift ดีดกลับดีนะครับอันนี้ไปเทสมาแล้วก็เลยมากล้ามาบอกนะครับว่า เซนส์คันดี ดีเลยนะครับดีในระดับราคา เอาราคาเต็มมาก่อนราคาอย่างที่บอกก็คือว่าราคาหน้าโชว์รูมมา 4,800 นะครับแต่ตัวเนี้ย มาเป็นราคาโปรราคาไม่เกิน ที่ผมขายเนี่ยรวมส่งนะราคารวมส่งเนี่ยคืออยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ เซนกับคันราคาตอนณปัจจุบัน 2,500 บาทเนี่ยผมถือว่าเซนดีมากนะครับแล้วก็แรงสปริงตัวดีดีดเหยื่อแม่นนะครับการตีเหยื่อออกไปเนี่ยมองจุดตกแล้วตีเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคันสปรินเนี่ย ถ้าเป็น คันอ่อนๆเนี่ยเวลาเราดีดเหยื่อไปเนี่ยบางทีปลายมันจะแกว่งนะแต่ตัวนี้ดีดเหยื่อไปค่อนแม่นนะครับผม แต่พื้นฐานผมเป็นคนตีเหยื่อเนี่ย ค่อนข้างจะแม่นอยู่แล้วนะครับ มาใช้คันนี้ รู้สึกเลยว่าตีเหยื่อได้แม่นมากนะครับแม่นยำมากนะครับแล้วก็ อย่างที่บอกคือ ผมไปตกเนี่ยมีอยู่จังหวะหนึ่งอันนี้เล่าให้ฟังนะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งปลากิน รู้สึกแม้กระทั่งใช้กระดี่นะรู้สึกแม้กระทั่งปลากำลังกัดและกลืนเหยื่อ กึบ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 รู้เลยแล้วก็กอมาเนี่ย ติดหญ้า นะครับติดถุง รู้เรื่องเลยนะครับคันนี้ดีนะครับแนะนำเลย คือที่ร้านก็เหลือไม่เยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากค่ายผมบอกก่อน ขายจากความรู้สึกครับขายจากความรู้นะครับไม่มีการเอาค่ายเขามาอวยถ้าผมถึงบอกว่าผมอะทำงานไม่มีค่ายนะครับมันเลยสบายนะครับส่วนคันดีๆ มาตรฐานแบบนี้ มีอีกนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยว่า อย่างที่บอกคือว่าตัวนี้มันเป็นราคาโปรผมก็เลย เอาไปลองนะครับแล้วก็กลายเป็นคันประจำตัวไปเลยคันนี้นะครับซึ่ง รู้เลยว่างานปลาช่อนเนี่ยโอเคเพราะว่ามันไม่ใช่เป็น fast action นะ มันเป็น medium นะครับมันเป็น medium การลงเนี่ยมันจะออกแนวแบบ ลงเป็นแบบ medium นะครับปลาวังเนี่ยผมว่าเหมาะตีป๊อปเนี่ย ป๊อปสัก5 เซน6 เซนเนี่ยผมว่ากำลังสวยเลยนะปลากระชากปลาอะไรเงี้ยผมว่าดีนะครับ ใช้ดีแล้วก็การเก็บงานเนี่ยก็ดีนะครับผม เนี่ย เยี่ยมเลยไกด์ฟูจินะครับอ่ะอันนี้ฝากไว้ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับไม่ยาวมากนะครับเพราะว่า คันตกหมึกก็เคยนำเสนอไปแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะปิดเทอม เดี๋ยวจะพาลูกชายไปตกปลาหมึกนะครับแล้วก็ถ้าคันมันยังเหลือให้ขายอยู่เนี่ย ผมก็ จะ เอาไป test ด้วยนะครับเพราะว่าสินค้าเข้ามาตัวนี้เจ้าคัน CORAZON เนี่ย มันเข้ามาน้อยนะครับจองไป ก็ได้มาไม่กี่คันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับส่วนรอกหรือบอกรอกที่ เหมาะก็คือตั้งแต่เบอร์ 2,000 ขึ้นไปนะครับเบอร์ 2,000 เบอร์ 1,000 ก็ได้แต่ว่ามันจะต้องกอแบบไวหน่อยนึง เอาสักเบอร์ 2,000 เบอร์ 2,000 2,500 C 3,000 ไม่เกินนี้นะครับเจ้า CORAZON นะครับผม วันนี้ฝากไว้ Vintage Cock Cover นะครับขายออกเรื่อยๆออกทุกวันมีขายใน Shopee แล้วเผื่อใครต้องการคูปองต้องการ กำนันอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่าไปหาซื้อได้ใน Shopee นะครับแล้วก็ถ้าไม่ซื้อ Shopee ก็ ซื้อที่ร้านนะครับมีบริการส่งนะครับราคา350 บาทรวมส่งนะครับผม Vintage Cock Cover นะครับแล้วก็ Metal Cleaner นะครับมี2ตัวที่ร้านนะครับส่วนงานบริการที่ร้านก็ยังมีอยู่ซ่อมรอกล้างรอกนะครับ ซ่อมคันนะครับ บิวคันพอรับอยู่นะครับแต่ว่าบิวคันเนี่ยผมจะดูเป็นงานเป็นเคสนะครับก็คือไม่ได้รับเยอะมากเพราะว่าทำงานอยู่คนเดียวครับตอนนี้นะครับทำไม่ทันเหมือนกันเฉพาะล้างรอกเนี่ยก็ งานค่อนข้างเยอะนะครับผมใช้ผลิตภัณฑ์ในการล้างรอกเนี่ย เป็นของชิมาโน่จาระบี น้ำมันนะครับใช้อย่างดีนะครับตรงงานทุกอย่างมีจาระบี O-ring มีจาระบี roller นะครับมีจาระบี เฉพาะทางจาระบีเบรกจาระบีรอก spin จาระบีรอก bait จาระบีรอก trolling ผมจะใช้ตรงงานนะครับไม่ใช่ว่าตัวเดียว จาระบีตัวเดียวเที่ยวทั่วไทยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็ถ้าใคร มาเห็นก็จะรู้นะครับใครลูกค้าบางคนมาที่ร้านเนี่ยจะรู้แล้วก็ พวกรอกวินเทจต่างๆรอกมีอายุ 20-30 ปีเนี่ยนะครับส่งมาได้เพราะว่ามีท่านสารวัตร มาจากมีนนะครับมานั่งดูเห็นงานแล้วเห็นฝีมือกันแล้วนะครับอันนี้ท่านก็ไว้ใจท่านส่งรอกมาท่านไว้ใจผมได้ นะครับน็อตทุกตัวของท่านจะกลับไปอยู่ที่เดิมนะครับ ไม่มีการสับอะไรไม่มีการ ถ้าเสียบอกเสีย ถ้า ให้ลูกค้าตัดสินใจถ้าตัวนี้เสีย หรือว่าพอยังใช้ได้อยู่ก็จะให้ลูกค้าตัดสินใจแต่ว่าตัวไหนเสียเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบนะครับเพราะว่าเวลาเราล้างอ่ะผมแกะทุกชิ้นแล้วก็จะถ่ายรูปให้ลูกค้าดูนะครับเพื่อความสบายใจนะครับวันนี้ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ